เวลาที่เราลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันไม่ใช่กราฟ ไม่ใช่เศรษฐกิจ ไม่ใช่ตัวเลขด้วยซ้ำแต่มันคือจิตใจเราเอง โดยเฉพาะสองคำนี้ค่ะ ความโลภและความกลัว ซึ่งถ้าเราเข้าใจสองอย่างนี้นะคะ เราจะเหมือนมีกุญแจไว้เปิดทั้งเกมการลงทุนทั้งตลาดเลยก็ว่าได้ ความกลัวนะคะเป็นอารมณ์ที่ทรงพลังมากค่ะ ให้เห็นภาพก็คือ เวลาหุ้นตกแรงๆ เราจะเห็นคนแห่กันขาย ขายจนบางทีไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าขายเพราะอะไร เอาเข้าจริงนะคะ ความกลัวทำให้คนจำนวนมาก แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย เพราะเขาไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าเสี่ยง กลัวขาดทุน เวลาหุ้นตกแรงๆ คนส่วนใหญ่มักจะทำสิ่งเดียวกัน คือรีบขายหนีตาย เช่น ตอนปี สองห้าสี่ศูนย์ วิกฤตต้มยำกุ้งค่ะ ตลาดหุ้นไทย ดิ่งจากพันกว่าจุด เหลือแค่ร้อยกว่าจุด นักลงทุนขายหุ้นทิ้ง เพราะกลัวเงินหายหมด ซึ่งก็เข้าใจได้ค่ะ แต่ปัญหาคือคนที่ขายตอนนั้นส่วนใหญ่ไม่ได้คิดว่าขายเพราะหุ้นมันแย่ แต่ขายเพราะความกลัวอย่างเดียว ซึ่งถ้าพูดง่ายๆนะคะ ความกลัวแบบเนี้ยมันทำให้เราแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้สู้เลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือความโลภค่ะ มันก็ตรงข้ามค่ะ ถ้าเราลงทุนแล้วได้กำไร เราจะเริ่มอยากได้มากขึ้น อยากรวยเร็วขึ้น อยากได้หุ้นเด้งร้อยเปอร์เซ็นต์ในเวลาแค่ไม่กี่วัน ซึ่งถ้าพูดจริงๆนะคะ ความโลภเนี่ยอันตรายยิ่งกว่าความกลัวด้วยซ้ำ เพราะมันทำให้เรามองไม่เห็นความเสี่ยง ประมาณนี้ค่ะ คนที่โลภมากๆ จะชอบเข้าไปเล่นหุ้นปั่น หุ้นกระแส หุ้นที่วิ่งแรงๆ แต่ข้างในพื้นฐานว่างเปล่า แล้วสุดท้ายก็โดนตลาดสอนบทเรียนราคาแพง อย่างเคสใหญ่ๆ วิกฤตซับไพรม์ปี สองพันแปด ตอนนั้นในอเมริกา ทุกคนเชื่อว่าราคาบ้านไม่มีวันตก ทุกธนาคารปล่อยกู้กันเต็มที่ นักลงทุนทั่วโลกก็โลภอยากได้กำไรจากอสังหา หุ้นที่เกี่ยวข้องพุ่งไม่หยุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อฟองสบู่แตก บ้านราคาดิ่ง ตลาดหุ้นล่ม นักลงทุนที่เข้าไปเพราะความโลภก็เจ็บหนักที่สุดค่ะ ถ้าพูดจริง ๆ ความโลภมันอันตรายยิ่งกว่าความกลัวด้วยซ้ำ เพราะมันทำให้เรามองไม่เห็นความเสี่ยงเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือตลาดหุ้นทั้งตลาดมันก็หมุนไปตามอารมณ์ fear and greed ของนักลงทุนค่ะ เวลาเศรษฐกิจแย่ หุ้นตก คนเต็มไปด้วยความกลัว หุ้นเลยถูกขายต่ำกว่ามูลค่า แต่พอเศรษฐกิจฟื้น หุ้นวิ่งแรง คนเริ่มมั่นใจ ก็ตบมือเข้าซื้อกันเต็มที่ จนราคาหุ้นแพงเกินจริง เอ่อ ถ้าพูดง่ายๆให้เห็นภาพก็คือ ตลาดหุ้นคือเครื่องสะท้อนจิตใจคนหมู่มากนั่นเองค่ะ จะขอยกตัวอย่างอีกเคสนะคะ ตอนโควิด สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ ช่วงที่โลกปิดเมือง หุ้นทั่วโลกร่วงแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี นักลงทุนเต็มไปด้วยความกลัว ทุกคนรีบขาย ทุกสื่อก็พูดแต่เรื่องเศรษฐกิจจะพัง แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะ ตลาดกลับพุ่งขึ้นเร็วมาก เพราะมีเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ มีการอัดฉีดสภาพคล่อง คนที่กล้าเข้าไปซื้อช่วงที่คนอื่นกลัวสุดๆ กลายเป็นคนที่ได้กำไรเยอะที่สุดในรอบทศวรรษเลยค่ะ นี่แหละค่ะ วงจร Fear and Greed ที่มันทำให้ตลาดทั้งตลาดหมุนไป ถ้าถามว่าทำไมต้องเข้าใจจิตวิทยานี้ ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ ถ้าเราเข้าใจจิตวิทยาความกลัวกับความโลภ เราจะมองตลาดออกว่าตอนนี้คนกำลังกลัวเกินไป หรือกำลังโลภเกินไป ถ้าเรากล้าซื้อในตอนที่ทุกคนกลัวเกินไป โอกาสได้ผลตอบแทนสูงมากๆ และถ้าเรากล้าขายตอนที่ทุกคนกำลังโลภ เราก็จะเก็บกำไรไว้ได้ ก่อนที่ตลาดจะสอนบทเรียนโหดๆให้ มันคือการใช้สติ ชนะอารมณ์ในเกมนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าเราไม่เคยตกหลุมพวกนี้ บางทีก็เคยขายตอนตลาดตกแรงๆแล้วเสียดายทีหลัง หรือบางทีก็เคยไล่ตามหุ้นที่กระแสมาแรง แล้วก็เจ็บเองค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองก็คือมีแผนชัดๆ และวินัยในการลงทุนค่ะ เช่น ถ้าตัดสินใจ ดี ซี เอ หุ้นพื้นฐานดี ก็ทำไปตามแผน ไม่ใช่พอหุ้นลงก็ตกใจหยุด พอหุ้นขึ้นก็อยากทุ่มหมดหน้าตัก แบบนี้พังแน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนลองจำไว้นะคะว่า ตลาดหุ้นไม่มีใครเอาชนะได้ด้วยอารมณ์ มีแต่คนที่เข้าใจและควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เท่านั้นที่จะอยู่รอดยาวได้ค่ะ เพราะสุดท้ายความโลภมันทำให้เราเสี่ยงเกินไป ความกลัวมันทำให้เราไม่กล้าอะไรเลย แต่ถ้าเรารู้จัก balance ใช้เหตุผลนำ ใช้ข้อมูลนำ แล้วปล่อยให้จิตใจอยู่ข้างหลัง เราจะเห็นว่าการลงทุนมันไม่ใช่แค่เกมของตัวเลข แต่มันคือการเดินทางกับตัวเองค่ะ การลงทุนไม่ใช่เกมของคนที่ฉลาดที่สุด แต่เป็นเกมของคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีที่สุด ถ้าคุณเข้าใจความกลัวกับความโลภ คุณจะเข้าใจตลาดทั้งตลาด ไม่ใช่เพราะคุณอ่านอนาคตออก แต่เพราะคุณเข้าใจมนุษย์ที่ขับเคลื่อนตลาดค่ะ และอย่าลืมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุนเสมอค่ะ ลำดับถัดไปเราจะมาพูดถึง สาม อคติทางความคิดที่ทำให้คุณขาดทุนในตลาดหุ้น หลายคนอาจจะคิดว่าที่เราขาดทุนในตลาดหุ้น มันเป็นเพราะเลือกหุ้นผิด หรือไม่ก็เพราะตลาดมันไม่เป็นใจ มันก็ถูกส่วนหนึ่งแต่ถ้าพูดจริงๆเลยนะคะ ตัวการใหญ่ที่สุดที่ทำให้เราขาดทุนจริงๆ กลับไม่ใช่ตลาดไม่ใช่เศรษฐกิจ แต่เป็นสมองเราเองค่ะ เพราะสมองเรามีอคติบางอย่างที่มันแอบควบคุมการตัดสินใจโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าให้ฟัง สาม อคติทางความคิดที่ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ พังทั้งพอร์ต เพราะมันคือกลไกเล็กๆ ที่กำหนดชะตาการลงทุนของเราเลยก็ว่าได้ค่ะ อคติแรกนะคะเรียกว่า loss aversion ค่ะ หรืออคติที่ทำให้เรากลัวการขาดทุนมากกว่าความสุขที่ได้กำไร ให้เห็นภาพก็คือ ถ้าคุณได้กำไรหุ้นมา หมื่น บาท คุณอาจจะยิ้มดีใจแป๊บเดียว แต่ถ้าคุณขาดทุน หมื่น บาท ความเจ็บปวดนั้น มันจะรุนแรงกว่าความสุขหลายเท่าเลยค่ะ แล้วผลลัพธ์มันคืออะไร ก็คือพอหุ้นขึ้นนิดหน่อย เรารีบขายเอากำไรเล็กๆ น้อยๆ เพราะกลัวมันหายไป แต่พอหุ้นลงเรากลับทนถือยาว เพราะไม่อยากยอมรับความจริงว่าตัวเองขาดทุน ซึ่งถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะ พอร์ตเราจะเต็มไปด้วยดอกไม้ที่ถูกถอนเร็วเกินไป และวัชพืชที่เราปล่อยให้งอกงามค่ะ ส่วนตัวคิดว่าตรงนี้โหดมากเลยนะคะ เพราะมันทำให้เรากลายเป็นคนสวนที่ดูแลพอร์ตแบบผิดฝั่งไปเลย ซึ่งถ้าไม่รู้จักอคตินี้ เราก็จะทำซ้ำๆ แล้วก็สงสัยว่าทำไมพอร์ตไม่โตสักที อคติที่ สอง นะคะ เรียกว่า confirmation bias ซึ่งมันก็คือการที่เราเลือกเชื่อเฉพาะข้อมูลที่มันตรงกับความเชื่อของเราอยู่แล้วค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ สมมติคุณเชื่อว่าหุ้น A มันต้องไปต่อแน่ๆ คุณก็จะไป search หาข่าวดี หาคนที่เชียร์หุ้น A มาเสริมความมั่นใจ แต่ถ้ามีคนเตือนว่าหุ้น A อาจจะเสี่ยง คุณจะบอกว่าไม่หรอก เขาคงไม่เข้าใจ ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเออถ้าพูดจริง ๆนะคะ อคตินี้มันอันตรายมาก เพราะมันทำให้เราเหมือนปิดหูปิดตา เลือกฟังแต่เสียงที่เราอยากฟัง จนพลาดสัญญาณเตือนสำคัญไปเลยค่ะ ส่วนตัวเคยเจอมากับตัวนะคะ ตอนนั้นหลงเชื่อหุ้นตัวหนึ่งมากๆ แล้วไม่ยอมฟังมุมลบเลย สุดท้ายพอราคามันดิ่งลงถึงกับช็อกค่ะ มานั่งทบทวนทีหลัง ขนลุกเลยว่ามันไม่ใช่หุ้นที่ทำให้เราพัง แต่เป็นเพราะอคติในหัวเราต่างหากค่ะ อคติที่ สาม เรียกว่า herding bias หรือทำตามฝูงชนนั่นเองค่ะ ให้เห็นภาพก็คือ เวลาหุ้นตัวไหนกำลังเป็นกระแส ทุกคนแห่ซื้อตาม เราก็เผลอซื้อตามไปด้วย เพราะไม่อยากตกรถ ทั้งที่เราอาจจะไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลยนะคะ แค่กลัวว่าจะพลาดโอกาส แต่ความจริงตลาดหุ้นเนี่ยมันโหดตรงนี้เลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่เวลาเราเห็นข่าวดัง ๆ เห็นคนพูดกันเยอะๆ มันคือช่วงที่คนส่วนใหญ่เข้าใกล้ปลายรอบแล้ว ไม่ใช่ต้นรอบ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือ ตอนที่เรากระโดดเข้าไปตามฝูงชน มันอาจจะเป็นตอนที่คนอื่นกำลังทยอยขายแล้วก็ได้ค่ะ ส่วนตัวมองว่า herding bias คือบทเรียนราคาแพงที่สุดเลยค่ะ เพราะมันเหมือนแรงดึงดูดที่เราคุมไม่ค่อยได้ เหมือนเวลาเห็นคนเข้าคิวซื้อของอะไรสักอย่าง เราก็รู้สึกว่ามันต้องดี ทั้งที่จริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่ของที่เราต้องการเลยก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะสามอคติทางความคิดที่แอบควบคุมการลงทุนของเราโดยไม่รู้ตัว กลัวขาดทุนมากเกินไป เลือกเชื่อเฉพาะสิ่งที่ตรงใจ และทำตามฝูงชน ถ้าคุณลองกลับไปทบทวนดูดีๆ คุณอาจจะเจอว่าตัวเองก็เคยติดอคติพวกนี้มาแล้ว ไม่มากก็น้อยค่ะ การเข้าใจตลาดหุ้นมันไม่ได้อยู่ที่อ่านงบการเงินอย่างเดียวหรอกค่ะ แต่มันอยู่ที่การเข้าใจสมองของเราด้วย เพราะตลาดหุ้นไม่ใช่สนามรบของหุ้น แต่มันคือสนามรบของอารมณ์และจิตใจค่ะ ฝากไว้ให้คิดกันนะคะว่า เวลาเราจะลงทุนครั้งต่อไป ลองถามตัวเองก่อนว่า นี่คือการตัดสินใจด้วยเหตุผลจริง ๆ หรือว่าอคติในใจเรากำลังควบคุมอยู่ ถ้าเจอคำตอบได้ คุณจะไม่ใช่แค่รอด แต่จะเป็นนักลงทุนที่เหนือกว่าคนส่วนใหญ่แน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ